สวัสดีครับอยู่กับผม Wuttiphong Channel นะครับ หลังจากที่ผมโพสต์ไปในเฟซนะครับ แล้วก็เช็คอินอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็มีคนถามมาว่าผมนั้นเป็นอะไรนะครับ ก็ จะบอกก่อนเลยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากต้มไก่บ้านไอโดนะครับ ไอโดนี่ก็เป็นเพื่อนผมนะครับ มันทักมาบอกว่า มันอาจจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็มันก็ต้มไก่ไว้ครับ มันก็ชวนผมไปกินครับ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับน้องครับ ไปกับไอ้ชัยนี่ครับ ก็ขี่ไป ขี่ไปปกติปกตินี่แหละ แล้วทีนี้ก็อ่า มันมีโค้งด้านหน้าไงก็ไม่รู้ ทีนี้เห็นแล้วก็เบรกนั่นแหละ แต่ถนนมันเป็นอ่า หินแดงไง ถนนเป็นหินแดง แล้วก็เบรกปั๊บมันก็ถลายไป ถลายก็ลงด้านหน้ามันก็มีคลองด้วย ถลายลงคลองไปก็ ผมก็ มีแผลที่ขานะครับ แล้วก็ คอนี่ตรงตรงตรงบ่านี่ก็ ไหล่หลุดนะครับ ก็ไหปลาร้าหักด้วย มันหลุดด้วย แล้วก็ตอนนี้เขายังใช้อะไรดามก็ไม่รู้นะครับ หมอดามไว้ ขาก็เป็นแผลนะครับ ก็เป็นแผลถลอกตรงนี้ แล้วก็ มี ด้านล่าง ตอนนี้มันยังไม่แห้งนะครับ ตัวเนี้ย หมอก็ติดไว้ กัน สิ่งสกปรกเข้าไป นี่มันไม่เป็นอะไรนะครับ ก็มีแผลถลอกตรงมือนะครับ น่าจะเป็นมือขวา ก็ ไม่เป็นไรนะครับ แต่เวลาตอนตอนที่ตอนที่ลงคลองนี่ มันนี่ลอยข้ามหัวผมเลย เพราะผมเป็นคนขับ มันเป็นคนซ้อน ลอยข้ามหัวไป ตอนนั้นลงลงคลองเสร็จก็ ตอนนั้นยังได้สติอยู่ครับ ก็ เอาขาออกจากรถนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมขาผมโดนรถทับนะครับ แล้วก็มี น้อง ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ เขาขี่รถมาเขาก็มายกรถขึ้นช่วยนะครับ เขาขี่ผ่านพอดีเขาเห็น ก็เดี๋ยวพาไปดูรถกันเลยนะครับ สภาพรถตอนนี้ ก็ หนักอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ นี่ครับ สภาพรถรวมๆ ก็มี เศษนี่ครับ เศษหน้าไม้ครับ มันแตก ดูครับ โอ้ ขี่จำไม่อะครับ แรงเกิน <laughs> ตอนนั้นขี่ไป ไม่ถึงสามสิบได้ซ้ำ ขี่ค่อยๆ ถนนมันเป็นหลุม ก็นี่ กระจก กระจกน่าจะตกอยู่แถวอ่าตรงที่ลงคลองครับ ด้านหน้าก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็มีแต่ ตรงเรือนไม้ครับ ที่มันแตก กระจกด้านนั้นก็แตกนะครับ แต่ไม่ได้เก็บมา ตัวนี้ไม่แตก รถก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังซ่อมได้อยู่ ขี่ได้อยู่ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ บอกก่อนเลยว่าแขนข้างซ้ายผมยังขยับไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันหลุดนะครับ แต่ข้างขวาก็ปกติครับ ด้านซ้ายนี่ขยับยังไม่ค่อยได้นะครับ ก็ปวดมาก ตอนนี้ต้องกินยาแก้ปวดไปก่อน ส่วนรถนี้ก็ยังสตาร์ทติดขับได้อยู่นะครับ เนี่ยยังติดอยู่นะครับ ยังขับได้ปกติครับ แต่ยางมันรั่วหรือเปล่านี่มันขี่ไม่ค่อยไปเลยเนี่ยยางหน้ารั่วครับ ผมก็ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกนะ เพราะว่าแขนซ้ายมันยังใช้งานปกติยังไม่ได้นะครับ ยังใช้งานไม่ได้ปกตินะครับ กูจะพูดกลับกันทำไมวะเนี่ยก็มีเท่านี้ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็มาบอกเหตุการณ์นะครับวันนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องรักษาตัวอีกยาวนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม ครับ โอ้โห ยกแขนไม่ได้ครับ
We know that make talk hip hop.